สวัสดีครับทุกท่านเช้านี้จะนำเสนอคำว่า น้ำหมักจาก เศษอาหารสารพัดทุกอย่างที่พวกเรากินพวกเราใช้ ว่ามีประโยชน์แค่ไหน นะครับคือเศษอาหารในครัวที่พวกเรากินพวกเราใช้ ถามว่าเรากินเราใช้เพื่ออะไรก็เพื่อประโยชน์เพื่อให้ร่างกายพวกเราแข็งแรง เพื่อให้พลานามัยสมบูรณ์ เท่าที่ผมสังเกตเช่นเดียวกันนะครับพืชผักผลไม้ในสวนของพวกเราความต้องการไม่ต่างกับเราเลย ส่วนหนึ่งในบ้านสวนมูลตระกูลผม นะฮะเอาน้ำนะครับเอาน้ำที่ถูกหมักเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปฉีดรู้สึกว่างามมากนอกเหนือจาก Transform EC Nano ที่ผมใช้ แล้วเศษที่เหลือท่านครับอย่าทิ้งนะฮะเราเอาไปไว้ในหลุมครับเอาไปขุดฝังโดยเฉพาะหลุมไหนที่ไม่งามนี่แหละครับคือปุ๋ยชั้นดีไปดูวิธีการกันครับ เป็นดินที่ผมขุดมาจากก้นบ่อก้นสระตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาทำหลุมพอเพียงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หน้าดินครับมันเป็นดินด้านล่างความสมบูรณ์จะไม่เยอะ นะฮะตรงนี้ผมเริ่มบำรุงพืชผักผลไม้เริ่มงามแต่ตรงนี้ดินยังขาวอยู่เลยทำยังไงดีครับเราก็เอาปุ๋ยน้ำหมักของพวกเราเนี่ยมาฝังกลบ ไม่ต้องเยอะนะฮะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป อีกไม่นานครับก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับพืชผักผลไม้เราได้เลย ครับขุดตื้นๆแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบ เขาก็จะย่อยสลายนะฮะเป็นอินทรีย์วัตถุที่จะดูแลพืชผักผลไม้เราได้ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยงามครับแต่ต้นถั่วงามแล้ว มะนาวดูท่าทางจะงามแล้วแต่ฟักทองตรงนั้นไม่ค่อยงามเท่าไหร่ พื้นที่ตรงนี้ที่เหลือ ครับผมก็จะเอาเนี่ยฮะน้ำหมักหรือเศษอาหารพวกเราไปฝังกลบไว้ใกล้ๆตรงนี้นี่คือการบำรุงดินชั้นดีเพราะฉะนั้นเศษ อาหารที่พวกเรารับประทานนะครับอย่าทิ้งนะฮะเก็บเอาไว้ นะครับและเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ถ้ามันเต็ม แบบถังนี้เสร็จปุ๊บ ก็เอามาฝังไว้ในหลุมพอเพียงหรือในสวนของพวกเราโดยเฉพาะตรงไหนที่ไม่งามท่านครับอีกไม่นานก็จะเป็นการดูแลเอาใจใส่ปรับปรุงก็จะงามขึ้นเรื่อยๆนะฮะอย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์ครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ